มีข่าวดีมาบอก นะทางกระทรวงการคลังเขามีแนวคิดจะทำสลากเพื่อการออม นะครับ นะซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกรางวัลเนี่ยได้เงินคืน เนี่ยภายใน4เดือนนี้แหละนะเดี๋ยวเขา จะทำแล้ว ไปดูกันหน่อยเรื่องนี้นี่นะคุณ ลวรณแสงสนิท นะผมอ่านชื่อแกผิดมาตลอดเลยที่ผ่านมาเนี่ยนะอ่านละวัน <laughs> ลวรณ นะครับนี่เขาก็เป็นปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงแนวคิดเรื่องสลากเพื่อการออมนะเขาบอกว่า ขณะนี้กระทรวงการคลังและก็สำนักงานสลากกินแบ่งอยู่ระหว่างการออกรูปแบบการซื้อสลากเพื่อสร้างวินัยการออมให้กับประชาชน โดยอ้างอิงจากพฤติกรรมการซื้อลอตเตอรี่บนแอปเป๋าตัง นะ6ตัวนะลอตเตอรี่6ตัวนะที่มีผู้ซื้อเนี่ยงวดหนึ่งนะเฉลี่ยเนี่ยกว่า3ล้านคนเลยนะครับ โดยหลักการก็คือเมื่อผู้ซื้อสลากนะซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกรางวัลแทนที่ว่าจะเสียเงินไปหมดเลยเนี่ยเขาจะมีการกันเงินส่วนหนึ่ง คืนกลับมาให้ในรูปแบบเงินออมสะสมนะครับโดยจะถูกนำไปลงทุนต่อเพื่อให้เกิดดอกผล และผู้ซื้อสามารถตรวจสอบยอดเงินสะสมของตนเองได้อย่างโปร่งใสทั้งนี้เบื้องต้นยังอยู่ระหว่างการพิจารณาสัดส่วนว่าจะคืนให้เท่าไหร่ และจะทำยังไงคืนยังไงนะครับ สำหรับโครงสร้างรายได้ของสลากในปัจจุบันเนี่ยนะ1ใบเนี่ยนะการขาย1ใบเนี่ยก็จะถูกจัดสรร 60% เป็นเงินรางวัล นะครับ 23% ส่งเป็นรายได้แผ่นดินและ 17% จะเป็นค่าบริหารจัดการแนวคิดใหม่นี้ก็คือการนำบางส่วนจากค่าบริหารจัดการนี่แหละมาใช้คืนให้ผู้ซื้อในรูปแบบเงินออม ทั้งนี้เนี่ยกระทรวงการคลังจะออกแบบเงื่อนไขการออมโดยอิงรูปแบบคล้ายๆกองทุน RMF อย่างเช่นต้องออมครบระยะเวลาที่กำหนดนะโดยผู้ออมจะสามารถไถ่ถอนเงินดังกล่าวได้เมื่ออายุ55ปีขึ้นไป หรือถือครองเอาไว้5ปีขณะเดียวกันยังพิจารณาความเป็นไปได้ในการใช้เงินออมจากสลากเป็นหลักประกันทางการเงินในอนาคตนะคุณลวรณบอกว่าโครงการนี้ไม่ได้เพิ่มจำนวนสลากนะหรือตั้งใจที่จะมอมเมาประชาชนอันนี้ก็ไม่ใช่แต่เป็นการคืนกำไรให้ผู้ซื้อและสร้างช่องทางการออมใหม่ที่มั่นคงโปร่งใสและตรวจสอบได้ โดยกระทรวงการคลังได้หารือกับสำนักงานสลากและธนาคารกรุงไทยแล้วว่าระบบสามารถรองรับได้หากออกแบบรายละเอียดเสร็จทันตามกรอบเวลาภายใน 4 เดือนอย่างแน่นอนแนวคิดนี้ถือเป็นหนึ่งใน Quick Big Win ของฝั่งการออมซึ่งตั้งเป้าว่าจะออกแบบเสร็จและเริ่มใช้ได้ภายใน 4 เดือนนี้นะครับนะนี่นะปลัดเขาก็ว่าอย่างนี้นะ ส่วนรายละเอียดอะไรยังไงนะครับนะก็ติดตามกันต่อไปอย่างเช่นนะซื้อไปงวดละ500นะงวดละ500นะครับ ก็เขาจะกันมาสะสมให้เราเท่าไหร่ อะไรแบบนี้นะอันสูตรที่ตรงนี้เขาก็จะต้องไปพิจารณากันอีกทีสัดส่วนอะไรพวกนี้ ก็รอความชัดเจนอีกทีก็แล้วกันนะน่าตื่นเต้นดีเหมือนกันนะครับ นะจากนี้ไปซื้อหวยแล้วโดนกินหมดนี่ก็คงจะนะเป็นอดีตนะครับ <laughs> นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกันคืนสะสมให้ไว้อย่างนั้นอันนี้คนละอย่างกับก่อนหน้านี้นะหวยเกษียณของกองทุนออมแห่งชาตินะอันนี้คนละอย่างกันนะครับ นะว่าแต่หวยเกษียณนี่เงียบไปเลยเนาะ พักหลังเงียบไปเลยนะ คือเขาให้แด่สมาชิกนะกองทุนออมแห่งชาติอะไรพวกนี้เนาะนะครับมันไม่ได้เปิดกว้างนะแต่อันนี้มันเปิดกว้าง สำหรับคนที่ไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในแอปเป๋าตังค์ใบละ80อ่ะ อันนี้มันก็จะเปิดกว้างมากกว่านะ